ชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 11 ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน2คทากลับหัว ส่วนเขาเป็น The Fool กลับหัวนะคะ วันนี้นะคะอย่าเพิ่งไปพยายามจะควบคุมความสัมพันธ์มากนะคะเพราะว่าพลังงานของคุณทั้งคู่เนี่ยยังไม่ค่อยดีนะ คุณเองก็ยังมีพลังงานของความไม่ชัดเจนไม่แน่ใจอยู่ในตัวเองเนาะ ส่วนเขาเองเนี่ยก็ยังไม่พร้อมที่จะเสี่ยงนะคะ หรือว่ายังไม่มีความชัดเจนนั่นเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ดังนั้นให้เวลากันก่อน ในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะต้องมีการตัดสินใจอะไรเนี่ย ควรที่จะ postpone ควรที่จะเลื่อนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น พลังงาน let go of control issue นะคะ ชัดเจนเนาะ อย่าพยายามควบคุมสถานการณ์หรือว่า time frame อะไรแบบนี้นะคะ ปล่อยวางไปก่อนในวันนี้The situation will improve นะคะ ในอนาคตอันใกล้นะคะ เดี๋ยวสถานการณ์มันดีขึ้นแน่นอนนะคะ คือวันนี้หลักๆเลยคือว่าอยู่ใครอยู่มันนะคะ แล้วก็พยายามไม่พูดคุยถึงเรื่องที่มันซีเรียสในความสัมพันธ์นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะคะ วันนี้พลังงานมันไม่ค่อยดี แต่ว่าพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นนะ